เผยครั้งแรกนนกุลชานนท์วางแพลนมีลูกกับแอฟทักษอรแล้วค่ะ ฟันธงนนกุลตอบชัดอยากมีลูกกับแอฟทักษอรแฟนคลับลุ้นภาพวิวาห์กลายเป็นจริงแล้ว เป็นคู่รักที่หวานเรียบๆแต่มีความเป็นธรรมชาติมากๆสำหรับพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์กับนางเอกสาวสวยเรียบร้อยแอฟทักษอรที่จับมือพัฒนาความสัมพันธ์เข้าสู่ปีที่ 3 แล้วล่าสุดนนกุลและแอฟได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการแพลวทอล์กที่มีนางเอกผู้จัดแอนทองประสมรับหน้าที่เป็นพิธีกร ซึ่งทั้งคู่ได้เผยว่าความรักในตอนนี้คือความสบายใจในทุกๆมิติ และหนึ่งในคำถามที่ทำเอาแฟนคลับยิ้มตามเลยนั่นก็คือ เรื่องการแต่งงานสร้างครอบครัว เมื่อแอนถามนนกุลว่าอยากจะมีลูกกับแอฟไหมคำตอบของนนกุลคืออยากมี ซึ่งเขาตอบอย่างหนักแน่นโดยไม่ต้องคิดและไม่มีช่องไฟในการตอบ ด้านแอฟก็ตอบไปว่าไม่ติดกับปัญหานี้แต่อย่างใดทำให้หลายคนคาดการณ์ว่าในเร็วๆนี้หรือในปีหน้างานวิวาห์แบบฉบับของนนกุลและแอฟอาจจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ